บ่ฮู้เป็นหยัง ลางเทื่อก็ใจอ่อนล้า ถือไมค์เปื้อนหยดน้ำตา ไฟส่องหน้าก้าวขึ้นเวที
สุดยอดครับ สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ในรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคทางช่องเวิร์คพอยท์ช่อง 23 นะครับ ช่วงที่น้องขึ้นเวทีคนเดียวนะครับ ในเพลงน้ำตาอีหล่าน้อยนะครับ ศิลปินเสริมโชค น้องร้องเพลงนี้ได้สุดยอด บ่มีตื่นเวที บ่มีตื่นตระหนก นิ่งมากนะครับ สมกับที่เป็นศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตัวนี้บ่มีข้อหักเลยครับบ่มีหม่องหักคะแนนเลย นิ่งมาก ไม่มีสั่น ไม่มีตื่นเวทีนะครับ คณะกรรมการหลายๆท่านนั่งอยู่นี่ นั่งเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋ง นิ่ง นั่งดูน้องอุ๋งอิ๋งร้องเพลงโดยความตั้งใจ ในเพลงน้ำตาอีหล่าน้อย ซึ่งน้องก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก น้ำเสียง ลูกคอออกมาเต็มนะครับ อย่างกับได้ซ้อมมาหนักอย่างหนักหน่วงเลย แต่บ่แม่นนะครับ น้องก็ขึ้นเวทีตลอดเวลานะครับ ในรายการบ่แม่นในรายการในเวที บ่ว่าสิเป็นเวทีใหญ่ เวทีมินิคอนเสิร์ต นี่คือประสบการณ์ที่น้องได้รับมา แล้วก็มานำมาปรับใช้กับเวทีใหญ่ๆ ที่เป็นเวทีระดับประเทศ เป็นรายการทีวี รายการระดับประเทศ ไผก็ใฝ่ฝันอยากมาขึ้นเวทีไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับ เพลงน้ำตาอีหล่าน้อยน้องร้องบ่มีทิฏฐิ แล้วก็ลืมเว้าถึงเรื่องชุดน้องนะ ชุด แล้วก็ทรงผมแต่งการแต่งหน้านี่เข้ากันดี แบบเรียบๆไม่ฉูดฉาด สไตล์แบบเจ้าหญิงแบบงาม บ่ต้องอิหยังมากมายนะครับ งามแบบบ่ต้องเสริมแต่งมากมาย ชุดขาวกระโปรงสั้นก็บ่ถึงกับน่าเกลียด สั้นกำลังพอดี สวย แล้วทำผลงานออกมาได้ดีด้วย ยิ่งช่วงเพลงชิงดาวนะครับ เพลงชิงดาว เป็นเพลงหอบฝันมาหลังฮ้าน เป็นเพลงแจ้งเกิดของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะครับ เพลงนี้น้องบ่ได้ร้องผู้เดียว เป็นการร้องคู่กับ น้องโฟกัสจรัสพล เป็นแชมป์36 สมัยนะครับโฟกัสจรัสพลเนี่ย แล้วก็ โฟกัส ก็ทำได้ดีในเพลง หอบฝันมาหลังฮ้าน ได้รับการชื่นชมจาก การ กดดาวจาก คณะกรรมการ นะครับน้องอุ๋งอิ๋งก็ร้องเพลงคู่ได้ดีมากนะครับเป็นการร้องเพลงคู่ ในเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครั้งแรกของน้องนะครับ น้องมีแต่ร้องเดี่ยวมาตลอดในเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านเพลงนี้น้อง แล้วคืนนี้นะครับที่ผ่านมาน้องร้องเป็นเพลงคู่ ร้องคู่กับ นักร้องที่ถือว่ามาแฮงนะครับโฟกัสจรัสพลนี่เป็นแชมป์ถึง36สมัยแล้วก็ กำลังโด่งดังขึ้นกัน นะครับ ทำได้ดีมากทั้งสองคน ผมขอชื่นชมนะครับรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค นะครับที่เล็งเห็น ความ เขาเรียกหยังก็ความเก่งของน้องนะหรือว่าความ ปังของน้องนะครับไปฟังบางช่วงบางตอนนะครับใน การร้องเพลงคู่นะครับ หอบฝันมาหลังฮ้านของน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็น้องโฟกัส น้องโฟกัสจรัสพล ไปฟังกันเลยครับ
เด็กตาดำดำก็วุฒิม.3จบกศน ภาพจำคือหน้าแม่พ่อ กับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พา มีชีวิตดีกว่านี้
ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจักพังเก็บบุญมอสามอย่างนั้นเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกทางในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บหาเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง
กรรมการแล้วก็ ผู้ที่อยู่ในห้องส่งก็ โอ้โหตบมือแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับให้กำลังใจทั้งสองคน ถือว่าน้องขึ้นรายการ ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคทำได้ดีมากนะครับ แล้วก็ยังมีรายการอีกหลายๆรายการนะครับที่บ่าวชลบ่ได้เว้าถึงนะ รอคิวนะครับรอคิวขอคิวน้องไปขึ้นเวทีขอคิวน้องไปเข้าอัดรายการด้วยอัดเทปด้วย หลายๆรายการ และก็นอกจากนั้นก็มีอีกหลายๆงานนะครับที่น้องต้องเดินสายตลอดเวลาเลยแทบจะไม่มีวันหยุดพัก นะครับเพราะว่าช่วงปิดวงหรือว่าช่วงเปิดวงใหม่ๆ ซึ่งก็มีอันเนี้ย รายการที่ บอสโจเราเฮ็ดขึ้นมาใหม่ก็คือ สาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีงานหลั่งไหลเข้ามา เยอะแยะนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวชลจะเอา คิวงาน ของสาวน้อยเสดิร์ดแบนด์ มาอ่านมาเว้า มาพูดคุยกับพี่น้อง FC แฟนคลับว่า สิเป็นจั่งใดแล้วก็ เป็นหยังจึงนำมาเว้าเกี่ยวหยังกันกับน้องอุ๋งอิ๋งเกี่ยวแน่นอนครับ นะครับ ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบ่าวชลคนเขมราฐหลักกะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจมาตลอดด้วยครับคลิปนี้บ่าวชลลาพี่ลาน้องไปก่อน สวัสดีครับ